สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาว Somruthai Charoensuk ครูโรงเรียนบ้านตาเลียวค่ะ ออกมานำเสนอ ที่มาและความสำคัญของการสร้างนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะนวัตกรรมนะคะชิ้นนี้นะคะจะเป็นการสร้างเกี่ยวกับวิดีโอนะคะที่ใช้ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดคลองตาอินนะคะ เป็นวัดที่อยู่ในชุมชนของบ้านตาเลียวนะคะ ความสำคัญนะคะที่คุณครูเลือกสร้างวิดีโอนะคะนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือวัดคลองตาอินเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือเขามีประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมายาวนานแล้วก็มีคุณค่านะคะในด้านวัฒนธรรมของศาสนานะคะ วัดเนี้ยไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ใช้ในการปฏิบัติธรรม แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สะท้อนถึง วิถีชีวิตของคนที่อยู่ในชุมชนนะคะ ทั้งความเชื่อภูมิปัญญาค่ะการสร้างวิดีโอนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดคลองตาอินนะคะ เริ่มต้นด้วยความตั้งใจของคุณครู ที่จะรวบรวมแล้วก็ถ่ายทอดนะคะ ประวัติของวัดเนี่ยให้นักเรียนรุ่นหลังๆได้ดู แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงถึง สมมติว่าเด็กๆกลุ่มนี้ได้เรียนแล้วแล้วเกิดครั้งต่อไปเนี่ยเราอยากให้เขาได้เอาไปเผยแพร่ให้กับคนอื่น บางครั้งข้อมูล เนาะเขาก็จะจำไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ก็เลยจะต้องใช้เป็นวิดีโอก็คือสามารถจะแชร์ให้คนที่อยากรู้หรือคนที่เขา สนใจได้รับรู้ด้วยคุณครูก็เลยจัดทำเป็นวิดีโอ แล้วคราวนี้ชั้นที่คุณครูสอนก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่2ซึ่งเด็กเนี่ยก็จะมีความ ถ้าพูดถึงถ้าเกิดดูวิดีโออะไรเงี้ยถ้ามันเป็นวิชาการมากๆน้องก็จะไม่ค่อยมีสมาธิในการดูค่ะ ก็เลยต้องเลือกเป็นวิดีโอที่สามารถดึงความสนใจกับเขาได้ บางครั้งวัดคลองตาอินนะคะเด็กๆหลายๆคนเขาก็อาจจะรู้จักประวัติอยู่แล้วเนาะ ขอโทษค่ะไม่ใช่รู้จักประวัติก็คือจะรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นวัดในชุมชนน้องๆก็จะได้ไปทำบุญไปอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่รู้ประวัติความเป็นมาคุณครูก็จะสอดแทรกประวัติความเป็นมาเข้าไปในวิดีโอ โดยที่ไม่ให้น้องๆเบื่อนะคะแล้วก็จะมีการใส่การ์ตูนหรือว่าการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปบ้างเนาะในบางช่วง แล้วก็ เด็กๆอ่ะเขาก็จะคอยมาถามตลอดคุณครูคะวิดีโอเนี่ยหนูที่หนูดูอ่ะหนู อยากเอาไปให้แม่ดูอยากเอาไปให้พี่ดูทำยังไงได้บ้างคุณครูก็เลยเลือกที่จะเอาลงไปใน YouTube เนาะในช่อง YouTube แล้วก็ถ้าเกิดบางที่เด็กๆค้นหาไม่เจอครูก็เลยบอกว่าให้เข้าไปค้นหาอยู่ใน Facebook ของโรงเรียน เพื่อที่จะดูวิดีโอนี้จาก Facebook ของโรงเรียนได้ เด็กๆก็จะสนใจกันบางครั้งก็บางทีอาจจะไม่ได้ว่า น้องอาจจะอยากเรียนหรือว่าอยากรู้อะไรเงี้ยบางทีมันมีรุ่นพี่ของเขาหรือว่า เพื่อนๆของเขาได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทำวิดีโอ ก็อยากจะเอาข้อมูลเนี้ยไปอวดพ่อแม่หรืออวดเพื่อนๆในการที่เขาอยากจะอวดอย่างเงี้ยทำให้ทำไมคะคนที่ได้ดูวิดีโอก็จะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดคลองตาอินไปด้วยเนาะแล้วก็ยังเป็นการจุดประกายความคิดให้กับเด็กๆเนาะในการที่จะสนใจคุณครูคะแล้วเกิดครั้งหน้าเนี่ย ชุมชนของเราเนี่ยมี แหล่งเรียนรู้อื่นๆ เราสามารถเอามาทำแบบนี้ได้ไหมก็คือ เด็กๆก็จะได้ช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนานวัตกรรมชิ้นต่อๆไปค่ะแล้วก็ การใช้ ตัวรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในคลิปวิดีโอ มันก็จะกระตุ้นความสนใจของเขานะคะกับเพื่อนๆอ่ะอันนี้เพื่อนของเราอันนี้พี่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้วิดีโอดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก็ ขอจบนะคะการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ